กระบวนการทางร่างกายอะค่ะมันก็คือหลักการทางสรีรวิทยาของเราสรีรวิทยามันคือกระบวนการทางเคมีของร่างกายเวลาที่เรามีท่าทางบางสิ่งบางอย่างมันจะทำให้เราอะค่ะรู้สึกบางสิ่งตามท่าทางนั้นและก็จะทำให้เราอะค่ะคิดแบบนั้นพูดแบบนั้นแล้วก็มีการกระทำแบบนั้นทุกอย่างอะมันจะหลอมรวมกลายเป็น character หรือว่าบุคลิกของเรา คนที่มีบุคลิกดีอะค่ะสำเร็จเกินครึ่งเพราะว่าบุคลิกที่ดีอ่ะมันจะเหนี่ยวนำไปสู่ความสำเร็จลองสังเกตนะคะน้องๆลองสังเกตผู้นำเนี่ยเขาจะมีบุคลิกภาพที่ดีแล้วก็ดูสง่ามากๆเลยส่วนใครที่เป็นผู้นำแต่ไม่ได้มีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยเขาก็จะหล่นลงไปตามบุคลิกภาพที่เขาเป็นทีนี้เราจะมาใช้นะคะบุคลิกภาพอันเนี้ยเหนี่ยวนำไปสู่ความสำเร็จของเราได้อย่างไรก็คือเวลาที่เราจะเริ่มต้นทำธุรกิจที่เรารักจากคลิปที่แล้วอ่ะที่พี่มิ้มนะคะให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพว่าวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วมันเป็นแบบไหนภาพในหัวของเราอะค่ะแล้วก็คำจำกัดความในคนที่เราต้องการจะเป็นแล้วเราลองคิดเล่นๆนะคะว่าถ้าเราได้เป็นคนคนนั้นแล้วเราไปถึงจุดนั้นแล้วอะเราจะมีบุคลิกแบบไหนให้เราเอาสิ่งนั้นอะมาเริ่มต้นทำณวันนี้ได้เลยแล้วทุกอย่างอะค่ะมันจะเหนี่ยวนำทำให้เรากลายเป็นคนสำเร็จคนนั้นได้แบบง่ายๆลองไปเล่นกันดูนะคะ